อันนี้ก็จะเป็นแมวตาสามสีครับ
แล้วโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะมันยากแค่ไหน
หนึ่งในล้าน มีบ้านผมบ้านเดียวในไทยนะตอนนี้เดี๋ยวนี้ที่พิมายก็เริ่มหายากขึ้น
นั่นน่ะสิ
น่าจะสูญพันธุ์ครับ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านของผมนะครับ ตอนนี้ที่เห็นนี่ก็คือแมวนะครับ ซึ่งแม่ของเขาในตัวเนี้ย ไปคาบมาไว้ที่หน้าบ้านผมตัวเล็กๆครับ ผมก็เลยต้องเลี้ยงเข้ามา นี่ก็เป็นเวลาประมาณสักสามสี่เดือนแล้ว ซึ่งตอนนี้ทำให้ผมเนี่ยเป็นทาสแมวไปแล้วครับ แล้ววันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมนั้นไปเอาใจคนรักแมวซะหน่อย จะพาท่านผู้ชมนั้นไปที่บ้านแมวไทยพีพี ซึ่งเป็นแมวไทยโบราณนะครับ แมวไทยโบราณจะมีสายพันธุ์ที่บอกว่ามีของเขาที่นี่ที่เดียวจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวให้อาหารเสร็จเราไปกันเลยครับ สวัสดีครับน้องพีครับ
สวัสดีครับพี่สมจิตครับ
<coughs> น้องพีครับ แมวไทยโบราณเนี่ย <coughs> มันแตกต่างกันยังไง
ตามลักษณะคือมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด สายพันธุ์ในในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันก็เหลือแค่นี้เลยครับ
ครับ
มี ห้า สายพันธุ์ที่เหลือณตอนนี้เลยครับ
ฮะ
ทั้งประเทศไทยเลย
มีอะไรบ้าง
กลจานะครับ ต้องเป็นตัวสีดำ
อืม
ไม่มีสีขาวแซมเลย หางยาวเรียวครับ หน้าต้องเป็นนกกระเรียนเห็นไหมครับ ใช่ แล้วก็ตาสีสีเหลืองดอกบวบครับ
โอ้โห
ใช่ดู
เฮ้ยเป๊ะเลยอะ
เป๊ะที่ตัวไม่มีเส้นขนสีขาวเลยครับ ลองดู
ไม่มีดำทั้งตัว
ใช่ครับ ต้องดำสนิท
โอ้โห
อุ้งเท้าก็จะดำด้วย
โอ้โหอันนี้เล่นละครบ่อยมาก
ใช่
ละครหนังผีไงเมื่อก่อน
ใช่ <laughs>
มาตกใจทุกที สายพันธุ์นี้บ้าง
วิเชียรมาศครับ ก็จะมีแต้มทั้งหมด เก้า แต้มในลำตัวครับ ขาสี่นะครับ แล้วก็หูสองก็เป็นหกแล้วครับ
แต้มสี หูสองหก
แล้วก็ตรงหน้าเจ็ด
เจ็ด
หาง
แปด
แปดอีกอันหนึ่งพี่สมจิตไปอยู่ตรงไหน
หาไม่เจอแล้วหมดแล้วอะ
อยู่ที่อวัยวะเพศเขาครับ
เฮ้ย
ใช่
อวัยวะเพศแต้มสีด้วย
<laughs> ใช่ครับ
มีทั้งหมด
เก้า อันนี้จะเป็นสุภลักษณ์ที่เป็นแมวโบราณที่เพิ่งแบบกลับคืนมา เพราะว่าตอนแรกพม่าต้อนไปไปอยู่พม่าหมดเลย
อืม ตามประวัติศาสตร์
ใช่ครับ แล้วก็เพิ่งทางสมาคมแมวไทยก็เพิ่ง
ได้กลับมา
ได้กลับมา
ตอนนี้มีเยอะมากน้อยแค่ไหน
ก็ไม่ได้เยอะมากครับกำลังรวบรวมกันอยู่
จุดเด่นของเขาคือยังไง
ต้องเป็นสีน้ำตาลทั้งตัวครับ ไม่มีแต้มเลยนะครับ เป็นสีน้ำตาลทองแดงเลยครับหนวดก็ต้องเป็นน้ำตาล
ออกทองทอง ครับ
และตาต้องเป็นสีเหลืองครับ อุ้งเท้าจะเป็นสีชมพู
อันนี้
ใช่
โอ้องค์เท้าสีชมพูด้วย
อันนี้แมวโคราช
โอ้โหบ้านผมเลย
หรือแมวสีสวาท
นี่สวาทแคทนี่ทีมฟุตบอลตั้งชื่อแมวด้วยเกิดที่ไหนยังไงตัวเนี้ย
ใช่ ก็คือ เกิดที่พิมายเลยครับเดี๋ยวนี้ที่พิมายก็เริ่มหายากขึ้นเมื่อก่อนเดินตามท้องถนนเยอะน่าจะสูญพันธุ์ครับเพราะว่าตามถูกต้องตามตำราก็มีสีเทาทั้งตัวครับแล้วปลายขนจะมี
อ้าวทำไมอ่ะ สีเทา
ดอกเลาดอกเลานี่คือเหมือน
ขาวๆวะ
ใช่ครับเหมือนดอกเลาผมคุณหงอกใช่ครับมีปลายที่ปลายขน
หน่อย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  เออ
แล้วก็ตาต้องเป็นสีเขียวอมเหลืองครับ
วันนั้นสมัยก่อนให้น้องไปซื้อ หนังโป๊มาดูหน่อย
เออ
น้องบอกซื้อยังไงหนังโป๊ไม่รู้เรื่องเลยว่ะมึงซื้ออะไรกันที่เกี่ยวกับสวัสดสวัสดอะ
ไปซื้อมา
ซื้อแมวสีสวัสดมาให้ผม
เออ <laughs> ได้เลี้ยงเลย
หา หาหากันไป มาดูขาวมณีบ้าง
ใช่
ขาวมณีเป็นยังไง
ดวงตาจะมีสามลักษณะนะครับตาสีเหลืองตาสีฟ้า
ครับ เหลืองฟ้า
ฟ้าแล้วก็ตาสองสีครับ
ตาสองสี
ขนสีขาวทั้งตัวมีหางเรียวยาวส่วนมากแมวไทยจะเน้นหางเรียวยาว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะบอกมีความพิเศษเหมือนกัน
อ่า อ้าวนี่คือห้าสายพันธุ์ที่ยังอยู่ในเมืองไทยนะครับ
ได้ทำความรู้จักกับแมวไทยสายพันธุ์โบราณที่หลงเหลืออยู่กันพอสมควรแล้วนะครับ ต่อไปน้องพีจะพาเราไปดูอีกสามสายพันธุ์ ซึ่งบอกว่าหายากแบบสุดๆเลยล่ะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีแค่ที่บ้านของน้องพีแค่ที่เดียวเองครับ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นแมวตาสามสีครับขาวมณีตาสามสีครับพี่สมจิต
ยังไงฮะ
ปกติจะเห็นตาสองสีอย่างเดียว
ใช่
แต่อันนี้เขาจะแบ่งตาเป็นสามสีฝั่งนี้จะเป็นสีเหลืองครับ
อ่า
และตรงกลางของสีฟ้าเขาจะเป็นแบ่งครึ่งในดวงตาเดียวกันจะเป็นสีฟ้ากับสีส้มครับ
อ๋อตัวนี้ถ้าขายแพงไหม
ใช่ มีคนมาขอซื้อไม่ขายครับ
ถ้ามีขอขอซื้อเท่าไหร่
สามแสน
ราคาดีมาก
ใช่ไม่ขายเพราะว่ามันมันมันหาไม่ได้แล้วครับตัวนี้
เหรอ อ๋อเขาตัวอาจจะไม่มีมันพิเศษตรงตาเนี่ยเนาะ
ใช่ มันแรนดอมตาสีที่มันแบบแบ่งครึ่งพอดีเป๊ะอะครับพี่สมจิต
อืมแล้วโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะมันยากแค่ไหนไอ้ตาแบบเนี้ย
หนึ่งในแบบหนึ่งในล้านก็ได้ได้เพราะว่าผมทำเพจแมวมาแทบจะไม่ได้เห็นแบบตาสามสีแบบเนี้ยครับ
ขาวมณีตาสามสี
ใช่ชื่อน้องตีเนตครับตัวนี้
ตีเนตร
ใช่ครับ
ตรีเนตรตรีคือสามเนตรคือตา
สามตาสามสี
สามตาองค์เทพสามตามาโดนใจองค์เทพสามตารวยเลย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 รวยปั๊บปั๊บ
ใช่ครับ เออ
เอ๊ะไปทางนั้นได้ไงวะเนี่ย
เอาแล้วมาถึงห้องถัดมานะคะสีนี้ก็มันคล้ายๆสีสว่างเหมือนกันนะ
ใช่ครับแต่
เรียกพันธุ์อะไรอันเนี้ย
สีกีบบัวครับพี่สมจิต
กีบัวคือ
แมวสีออกชมพูครับเป็นแมวไทยสายพันธุ์ใหม่ เพิ่งค้นพบประมาณ
อืม
ห้าถึงเจ็ด ปีที่แล้วครับมีไม่ถึงสามสิบตัวในไทยครับ
เอกลักษณ์เขาเป็นไงอ่ะ
สีเขาจะอมชมพูครับถ้าเกิดโดนแดดแต่เป็นแมวสีที่อ่อนที่สุดในบรรดาแมวไทยทั้งหมดครับ
มีคนขอซื้อไหม
มีเยอะครับติดจองอย่างลูกเขาสองตัวนี้ก็ไปฝรั่งเศสตัวหนึ่ง
ฮะ
ใช่
แมวไทยโด่งดังไกลไปฝรั่งเศสเลยเท่าไหร่อ่ะไปเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับเตรียม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ
กี่เดือนอ่ะหนึ่งหมื่น
ตัวถ้าเกิดฝรั่งเศสต้องเลี้ยงให้เขาถึงประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนนะฮะหนึ่งหมื่นกว่าบาทพอพันยากไหม
ใช่ ก็ ยากเหมือนกันครับ อย่างตัวเนี้ยพี่ไปเอาที่ชัยภูมิมาเลย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นแมวที่หายาก
ฮะ
ใช่ มันต้องเพาะพันธุ์ใหม่ก็เลยก็ต้อง นำตัว generation ใหม่เข้ามาในบ้านด้วย เราไม่ได้อนุรักษ์อย่างเดียวเราพัฒนาด้วยพี่สมจิต
โอ้สุดยอดแล้วมันมีอะไรที่พัฒนามากกว่านี้ไหม
ใช่ มีเดี๋ยวพาไปดู
ไปเลยเอาล่ะมาถึงสายพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้เรียกว่าอะไรครับ
ที่บอกพี่สมจิตตั้งแต่ตอนแรกคือ มีบ้านผมบ้านเดียวในไทยนะตอนนี้ใช่
นั่นน่ะสิ
วิลากรุงเทพครับ
วิลากรุงเทพ
ใช่ วิลาแปลว่าแมว กรุงเทพคือเมืองหลวงเรา ซึ่งเขาค้นพบที่แรกคือที่กรุงเทพที่สีลม ก็เลยตั้งชื่อว่าวิลากรุงเทพ แมวกรุงเทพนั่นเอง แมวสีกีบบัวเนี่ย พี่มัดหมี่เขาเป็นคนเพาะพันธุ์ได้เป็นคนแรกในประเทศไทยเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
อันนี้คือเริ่มจากคนพบแมวจรก่อนวิลากรุงเทพ
ครับ
ใช่ แล้วก็ทางสมาคมแมวไทยอ่ะเอายีนไปตรวจที่อเมริกา
ฮะ
ที่อเมริกาบอกเป็นแมวดำไม่ใช่สีมอคค่า
เออ
แต่พอไปเทียบยีนสีในแมวทั้งหมด มันไม่มีตรงกับสีไหนเลย
เออ
ก็เลยเป็นแมวไทยสายพันธุ์ใหม่
แล้วนี่ถ้าขายขายยังไง
ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าพัน บาทครับ
โอ้โหตัวแค่นี้นะ
ใช่
โอ้โหวิลากรุงเทพนะ
ใช
โอ้นี่มุดใหญ่เลยลูกไม่ไม่ไม่อืม
่ เออถามตัวนี้มีเจ้าของแล้วด้วย
จริงดิโอ้โหไปหมดแล้วด้วย
จริง ใช่
อ่ะฝากช่องทางการติดต่อหน่อยใครอยากที่จะมาพบมาปรึกษาเรื่องแมว
บ้านแมวไทยพีพีเลยครับ ที่เพจ Facebook ครับ หรือ พี พี ไทยแคทเทอรี่ครับ
อืมเอาละวันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะน้องพีพีนะครับ
ใช่ ขอบคุณพี่สมจิตด้วยครับที่มา
เอาละครับเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะรายการสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราจะไปไหนต้องติดตามด้วยนะครับวันนี้เราต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
อ่าตกลงเอาเอากลับบ้านไปเนี่ย
ยังยังยังอยู่บ้าน
เอาไหมได้นะ
มันมันพออยู่กรุงเทพหลายวันอยู่จะลำบาก ผมว่าวันไหนตีจากบ้านมาเอาได้
ถ้าเกิดเดี๋ยวมันพร้อมย้ายพี่สมจิตอยากได้สีสุภลักษณ์อยากให้สีสุภลักษณ์อยู่
อืมอืมอืมก็เดี๋ยววันไหนผมพร้อมมาเอา
ได้บอกพี่เลย
อืมอืมและถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอาชีพอาชีพหนึ่ง ซึ่งเขามีหน้าที่ในการรักษาสภาพสัตว์ที่แบบเป็นซากศพแล้วอะค่ะ ต้องควักพวกลูกตาเครื่องในอะไรอย่างเงี้ยออกด้วย
ครับ เอาออกใช่ช้างเนี่ยเราต้องแบ่งเขาเป็นห้าส่วนด้วยกันหูซ้ายหูขวาส่วนหัวแล้วก็ตัวจะแบ่งเป็นซีกซ้ายซีกขวา
ไม่กลัวดูเกล็ดมันดีเอ้ยแต่เกล็ดมันนิ่มแล้วนะอันเนี้ย
ถ้าเป็นตัวใหญ่แล้วมีตัวช่วยเราใช้เครนครับช่วยยก
อ๋อใช้ตัวนี้ช่วยยกเลย
ใช่ครับแล้วก็ต่อนั่งร้านด้านหลัง